สวัสดีครับ ช่วงนี้เห็นมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสะพานลอยกันเยอะมากนะครับ เปิดมือถือมาก็ เปิดมือถือเปิดคอมเปิด iPad พวกเนี้ย ขึ้นมาพรึบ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 เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็กลัวตกเทรนนะครับ ก็เลยขอเสนอนะครับ ในฐานะที่ว่าส่วนตัวแอดเองนี่อยู่ย่านจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เลย มาใช้สะพานลอยแถวนนทบุรีกันบ้างนะครับ ก็คือไม่ได้มาอย่างเดียวหรอกมาทำมาทำธุระอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็มาซื้อข้าวซื้อของนั่นแหละ แต่ว่าไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็ ทำคลิปไปด้วยเลยละกันนะครับ ครับมาดูครับตรงนี้ถ่าย บนสะพานลอยนะครับ ชั้นสองก็หันหน้าไปทาง ฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกของ ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ตรงนี้คือถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดิน เดินมาลงลิฟต์นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามารถใช้ลิฟต์ได้นะครับ สะพานลอยนี่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเดินนะครับ ที่นนท์ มีลิฟต์ให้ใช้บริการนะครับ มีทั้งลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อนนะครับ แล้วก็พอออกจากลิฟต์เสร็จก็ไป ทำธุระต่อนะครับ ธุระต่อก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ตั้งใจไว้ว่าจะมาถ่ายคลิปวิวนะครับของ ใต้สะพานพระพระนั่งเกล้านะครับ ก็เลยมา ถ่ายคลิปเพราะว่าว่างแล้วนะครับ ก็มาดูกันครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะขึ้นลิฟต์ตรงตรงนี้ก็มีลิฟต์นะครับให้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีลิฟต์ใช้บริให้บริการเราก็ต้องใช้ยืนรอแป๊บเดียวนะครับเราก็กดรอเลยเนี่ย พอ เปิดปุ๊บเราก็เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คอยกดดูว่าเราจะไปชั้นไหนนะครับ ก็กดชั้นสองเพราะว่าจะขึ้นชั้นสองนะครับ ตรงนี้ ก็เขาจะมีอธิบาย ในเรื่องของการใช้นะครับ ห้ามพิง ประตูเข้าออกเปิดปิดเนี่ยเขาก็ห้ามเขาก็มีรูปสัญลักษณ์ของเขาอยู่นะครับ อันนี้ถึงที่หมายนะฮะชั้นสองก็เดินออกจากลิฟต์ก็มาดู วิวทิวทัศน์นิดนึงนะครับ ก็ ตั้งใจจะมาถ่ายวิวทิวทัศน์นี่แหละนะครับ ตรงใต้สะพาน พระนั่งเกล้านะครับ บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ก่อนจะถึงตรงนั้นก็มาดู คลิป ตามลายทางไปก่อนนะครับนี่ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขาลงนี่จะลง บันไดเลื่อนนะครับ เนี่ยก็ลงบันไดเลื่อนเอานะครับไม่ เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกเขามีไว้ให้แล้วนะครับ ก็ใช้บันไดเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่เขาอธิบายนะครับ ให้จับราวบันไดนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ลงมาถึงข้างล่างนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ เดินไปที่นี่เลยนะครับ ท่าเรือใต้สะพานนะครับ จะไปถ่ายคลิปตรงนั้น แต่พอมาถึงปรากฏว่าน้ำขุ่นนะครับ ก็เลยมันไม่สวย ก็เลยต้องขอจบคลิปนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ